สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนนะครับเนาะ วันนี้พาพี่น้องมาใส่ไส้กุ้งอีกแล้วครับ ใส่หกอันนี่เก่าเหรอครับนี่ มุ้ง ใส่มุ้งหรือใส่เนาะครับเนาะ หกอันนี่เก่า นี่ครับกองอยู่นี่ เหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่อสูตรโบราณนะครับ ถ้าผู้ใดอยากรู้สูตรเหยื่อไปเบิ่งคลิปที่แล้วนะครับ ผมลงไปแล้วนะเนาะ ไม้ก็เป็นป่าบัวคือเก่านี่แหละครับ ป่าบัวหม่องที่ผมเคยหว่านแห เคยใส่รอบที่แล้วนี่แหละ แต่รอบที่แล้วผมใส่เหยื่อกะปิเนาะ สงสัยมันบ่มักกะปิมั้งครับ มันเลยบ่เข้า <laughs> มันเข้าบ่หลายนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ว่ามันสิพอได้ปลาซิวได้กุ้งไปกินบ่นะครับเนาะ ไปครับ เราก็ใส่นี่เลยนะครับพี่น้องเนาะ อันแรก โอเคครับ บอกคร่าวๆก็ได้ครับ เหยื่อนี่เป็นเหยื่อข้าวเหนียวผสมปลาร้านะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรเอาได้ครับ ครับ เดี๋ยวใส่สุดท้ายเบิ่งแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันตอนยามนะครับเด้อ มื้อเช้าพุ่นละ ยามเทื่อเดียวครับ ใส่ไปนี่ละอันสุดท้าย เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่า มื้อเช้ามาลุ้นเบิ่งว่า เหยื่อดักกุ้งสูตรโบราณ มันสิหมานบ่นะครับเนาะ ไปครับ ครับผมพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับ ครับ บรรยากาศคลองป่าบัว <laughs> พาพี่น้องมายามใส่กุ้งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่ามันสิมีโตบ่นะครับเนาะ อันแรกครับพี่น้อง เป็นจังใด เหยื่อสูตรโบราณนี่ ได้การบ่ โอ้ มีกุ้งสี่ห้าโตหนึ่งพี่น้อง อันแรก โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งต่อไปครับ อันที่สองครับ เป็นจังได <laughs> อันแรกมีกุ้งน้อยเดียวหนึ่งเนาะ เบิ่งครับ โอ้ อันนี้ก็เข้าน้อยเดียวครับ มีแต่กุ้งคือกัน บ่มีปลาเลย นี่ครับ มีแต่กุ้งกับบักหอยบ่ กับบักหอย <laughs> โอเคครับ อันนี้เป็นจังไดเนาะพี่น้อง โอ้ สองอันมีแต่กุ้งเข้าหน่อยๆหนึ่งบ่ละ บ่มีปลาซิวจักโตเนาะ โอ้ อันนี้พอได้อยู่ครับ ปลาซิวหลายอยู่ นี่ครับ ก็มีตัวอยู่ ส่วนหลายเป็นปลาซิวเนาะอันนี้ นี่ โอเคครับ เบิ่งอันต่อไปครับ อันนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งก่อน อู้ อู้ โอ้ มีขี้ตมพี่น้อง กบ โอ้ ถืกกบ โอ้ เอา นี่พี่น้อง กบเข้าไปจั่งใด โอ้ หมานกบเสย เอา เอา โอเคครับ เบิ่งอันต่อมาครับพี่น้อง เฮ้ย บ่งันติดกบ <laughs> หว่านขี้ตมเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้ก่อนครับ โอ้ มีกุ้งอยู่หน่อยเดียวครับ นี่ครับ มีกุ้งอยู่หน่อยเดียวเอง โอเคครับ เบิ่งอันสุดท้ายครับ เบิ่งหลังสุดท้ายเลยครับพี่น้อง เป็นแนวใด โอ้ อันนี้ก็เข้าหน่อยเดียวกันพี่น้องนี่ มีบักหอย มีบักหอย มีปลาซิวหน่อยหนึ่งครับ โอเคครับ นี่ครับ สรุปผลงานเช้านี้ ได้บ่หลายนะครับเนาะ <laughs> ได้กุ้งกับปลาซิวหน่อยเดียว ก็มีบักหอย กับนี่ครับ ได้กบ <laughs> มันเข้าไปได้จั่งใดกบนี่ นี่บ่เขาว่าพี่บาได้กบครับ <laughs> โอเคครับผม ได้กบตัวเดียวก็คุ้มแล้ว ได้อ่อมแล้วเนาะ ขอบคุณสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องนะครับ ผลงานเหยื่อดักกุ้งสูตรโบราณนะครับเนาะ <laughs> เข้าหน่อยกว่ากะปิอีก ไปแล้วครับคลิปนี้ จะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ